สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับการรีวิวข้อสอบ EPS TOPIK Part สอง ค่ะ ใน part ในส่วนของ part แรกนะคะ เราก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับทรัพยากรที่เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นหนังสือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ส่วน part นี้เนี่ยตามที่สัญญาเลยค่ะ เราจะมาแจกตารางการอ่านหนังสือของเราเองนะคะ ว่าเราอ่านหนังสือยังไงที่จะทำให้สอบผ่านภายในเวลา สาม เดือนค่ะ ข้อสอบที่เราสอบนะคะ มันเป็นภาคของงานบริการนะคะ Point สิบสี่ เพิ่งสอบไปเมื่อประมาณพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ อ่า แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรับสมัครสอบเนี่ยรับช่วงเปิดรับสมัครสอบช่วงเดือนมีนาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนั้นน่ะเรามีเวลาการอ่ามีเวลาที่จะอ่านหนังสืออยู่ประมาณ สาม เดือนเนาะก็เป็นมีนาเมษาพฤษภานะคะ ประมาณ สาม เดือน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเหลือเวลาแบบสอบไม่ถึง สาม เดือนค่ะ เพราะว่าเราโชคร้ายมากค่ะทุกคน คืออ่าการสอบ point อ่าบริการ point สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาสอบกันใช้เวลาการสอบ <coughs> ใช้เวลาการสอบประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาหกเจ็ดอะไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาหกเจ็ด แต่ว่าเราอะโชคร้ายมากเลยทุกคน เราดันได้สอบวันแรกก็คือวันที่สองนะคะ มันก็เลยทำให้ plan การอ่านหนังสือของเราเนี่ยมันแบบมันไม่ได้มันไม่ได้ตามเป้าหมายเนาะ คือเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันคือ สาม เดือนนะคะ แต่ว่าเราอะได้อ่านจริงประมาณ สอง เดือนกับอีก สอง สัปดาห์เท่านั้นเอง แต่ยังไงขออนุญาตตีเป็นตัวเลขกลมๆตามที่เราวางแผนไว้ตอนต้นเนาะว่าเป็นเราวางแผนไว้ว่าเราจะอ่านหนังสือ สาม เดือนนะคะ เอ่อ ซึ่งเราเนี่ยแบ่งออก อ่า แบ่งเนื้อหาที่เราต้องการที่จะเรียนเนี่ยออกเป็น สาม part ใหญ่ๆ part แรกเนี่ยจะเป็น part ของการอ่านไวยากรณ์นะคะ part ที่สองเนี่ยจะเป็น part ของการท่องคำศัพท์ แล้วก็ part ที่สามเนี่ยจะเป็น part ของการ เอ่อ ฝึกทำข้อสอบนะคะ พอเราแบ่งออกเป็น สาม part ใหญ่ๆกับเวลาที่เราเหลืออยู่ สาม เดือนเนี่ยเราก็เลยแบ่งง่ายๆมากเลยค่ะ เราแบ่งว่าเราจะ อ่า เราจะแบ่งแต่ละ part อะทำอย่างละหนึ่งเดือน ก็คือเราอ่านไวยากรณ์หนึ่งเดือน แล้วก็เราท่องคำศัพท์หนึ่งเดือน กับ เอ่อ <coughs> ฝึกทำข้อสอบใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะ เริ่มต้น part แรกกันที่การอ่านไวยากรณ์ก่อนเลยนะคะ ไวยากรณ์เนี่ยตอนช่วงอาทิตย์แรกที่เราเริ่มอ่านไวยากรณ์เนี่ยเราจะเริ่มมาจากการแบบเรียนพื้นฐานของภาษาเกาหลีมาก่อนเลยเนาะ ก็คือเริ่มเรียนใหม่ตั้งแต่ เอ่อ การ การรู้จักพยัญชนะ การรู้จักสระ การผสม อ่า ผสมคำ แล้วก็การอ่านตัวเลขนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็ต้องแบบฝึกท่องไปก่อนเนาะ เทียบตัวอักษรว่าตัวอักษรภาษาเกาหลีมันมีกี่ตัว ถ้าเทียบกับภาษาไทยเนี่ยมันจะออกเสียงเหมือนตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่านเป็นการสะกดคำ ซึ่งคลิปที่เราใช้เรียน เกาหลีในระดับเริ่มต้นเนี่ยเป็นคลิปของครูอันนาเหมือนเดิมเลยค่ะอันนาอนาโคเรียนะคะเป็นคลิปที่ชื่อว่าคลิปหนึ่งชั่วโมงเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะในส่วนของคลิปนี้เนี่ยจะใช้เวลาการเรียนอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะเนื้อหาที่พูดถึงก็คือเนื้อหาของพยัญชนะสระการผสมคำเบื้องต้นการฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาเกาหลีการสะกดคำในภาษาเกาหลีการฝึกอ่านคำคำศัพท์กฎการออกเสียงต่างๆแล้วก็การอ่านตัวเลขเราใช้เวลาประมาณหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะคลิปมันความยาวหนึ่งชั่วโมงเนาะแต่ว่าเราใช้เวลาเรียนจริงๆอ่ะไปประมาณสามชั่วโมงเพราะว่าเราเรียนไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยนะคะแล้วก็หลังจากที่เราเรียนแล้วก็จดไปด้วยเนี่ยเราเราเริ่มอ่านภาษาเกาหลีได้แต่ว่ามันยังอ่านไม่คล่องเนาะการที่เราจะอ่านภาษาเกาหลีเกาหลีให้คล่องเนี่ยมันจะต้องแบบใช้ ใช้การฝึกฝนนะคะซึ่งกว่าที่เราจะอ่านคล่องเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ใช้เวลาไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยก็คืออ่านออกเขียนได้แล้วก็อ่านคล่องนะคะ หลังจากสัปดาห์แรกผ่านไปนะคะหลังจากที่เราอ่านออกเขียนได้แล้วอ่ะเอ่อเราก็จะมาเริ่มอ่านหนังสือของกรมนะคะเป็นหนังสือ EPS สองเล่มที่เราเคยให้ลิงก์ในการดาวน์โหลดไว้หนังสือเล่มนี้นะ ก็คืออ่านหนังสือ EPS สองเล่มเนี่ยมันจะเป็นหนังสือที่ที่รวม รวมทั้งคำศัพท์ไวยากรณ์ต่างๆไว้ในเล่มเดียวกันหมดเลยนะคะหนังสือสองเล่มเนี่ยรวมแล้วมันจะมีอยู่ห้าสิบบทค่ะห้าสิบบทประมาณหนึ่งร้อยกว่าไวยากรณ์คือเราอ่ะก็อ่านก็อ่านหนังสือมาตามลำดับของมันนั่นแหละตามบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปจนถึงบทที่ห้าสิบแต่ว่าตอนเราอ่านเนี่ยเราอ่ะจะเน้นการอ่านไวยากรณ์ไปก่อนคำศัพท์เนี่ยเราจะแบบอ่านคร่าวๆแต่ว่ายังไม่ได้ท่องเนาะอ่าแรกๆเนี่ยเราจะเริ่มอ่านเล่มหนึ่งไปก่อนเล่มหนึ่งอ่ะมันจะมีบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือห้าบทแรกเนี่ยมันจะไม่ใช่เอ่อมันจะไม่มีไวยากรณ์เนาะเราก็อ่านผ่านๆเฉยๆพอเริ่มบทที่หกเนี่ยมันจะเริ่มมีไวยากรณ์ไวยากรณ์แรกของบทที่หกเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นไวยากรณ์อิมนิดานะคะอ่าเราก็จะอ่านไวยากรณ์นั้นเนาะคือคือมันจะมีคำศัพท์นั่นแหละแต่ว่าคำศัพท์อ่ะเราจะไม่โฟกัสเราจะมาโฟกัสที่ไวยากรณ์ไวยากรณ์แรกในหนังสือเล่มนี้มันคือไวยากรณ์อิมนิดานะคะตอนนั้นตอนที่เราอ่านไวยากรณ์เนี่ยเรารู้สึกว่าในหนังสือ EPS สองเล่มเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอธิบายอ่ะมันมันอธิบายเกี่ยวกับไวยากรณ์อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยละเอียดมากในบางไวยากรณ์เนี่ยอธิบายสั้นมากแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจเราก็เลยไปซื้อหนังสือที่เราเคยบอกในคลิปก่อนนะคะหนังสือไวยากรณ์พื้นฐานเล่มนี้เนาะเราซื้อมาเพื่อที่จะอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็คือถ้าเราอ่านไวยากรณ์ไหนไม่เข้าใจอ่ะเราก็จะเปิดสารบัญของหนังสือเอ่อพื้นฐาน ไวยากรณ์พื้นฐานเกาหลีเล่มที่เราซื้อมาเพื่อที่จะอ่านเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราอ่านเพิ่มเติมเสร็จแล้วเข้าใจเสร็จแล้วอะเราก็จะมาโน้ตค่ะทุกคน เราจะมาทำ short note ของเราไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา short note ของเรามาให้ดูนะ อันนี้เป็น short note ของเราที่เรา ที่เราใช้ในการจดนะคะ ก็คือพอเราเรียนไวยากรณ์เสร็จแล้วเนาะเราก็จดออกมาเป็น short note ของตัวเองของเราถนัดในการเขียนกระดาษ เอ สี่ เราก็เลยจดมาเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ คือหลังจากที่เรียนไปครบ ห้าสิบ บทเนี่ยไวยากรณ์ที่จดได้ค่อนข้างหนาเลยทุกคนทำเป็นหนังสือได้เล่มหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะคะ เราใช้เวลาในการอ่านหนังสือประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงต่อวันเลย เราก็เลยค่อนข้างที่จะเรียนไวยากรณ์ได้รวดเร็วนะคะ เราใช้เวลาในการเรียนไวยากรณ์อะทั้งแบบเรียนจากหนังสือแล้วก็จด short note ของเราเนี่ย เราใช้เวลาไปประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ก็คือตอนนี้หมดไป สาม สัปดาห์แล้วเนาะ สัปดาห์แรกเนี่ยเรียนเรียนพื้นฐาน แล้วก็สัปดาห์ที่สองกับสัปดาห์ที่สามเนี่ยเรียนไวยากรณ์แล้วก็ short note นะคะ ในสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สี่ของเดือนเนี่ยเราอะจะเริ่มมาอ่าน short note ของตัวเองค่ะ เราจะทบทวน short note ของตัวเองแล้วก็ท่อง ซึ่งเราใช้เวลาในการอ่าน short note ของตัวเองแล้วก็ท่องเนี่ย ท่องให้ได้เนี่ยแค่วันเดียวเลยค่ะ ก็คือเรา มัน มันเริ่มอ่านง่ายแล้วเนาะ มันเป็นการ short note ความเข้าใจของเราเนี่ย พอเรา พอเราอ่านทวนอ่ะ มันก็จะจำได้ง่ายมาก วันแรกอ่ะเราก็อ่าน short note ของเราเสร็จละใน ในหนึ่งรอบ วันที่สองเนี่ยเราก็มาอ่าน short note อีกรอบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างจะจำได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ในสัปดาห์สุดท้าย อ่า ในอีก ห้าหก วันที่เหลือเนี่ย เราใช้เวลาในการ เอ่อ เขาเรียกอะไร ดูตาราง ดูตารางที่เป็นตารางไวยากรณ์ที่จะออกข้อสอบ ห้าสิบ บทอะค่ะ จะมีประมาณ หนึ่งร้อย กว่าไวยากรณ์นะคะ เราเอาตารางเนี้ยมาจาก อ่า TikTok ของพี่ เอ็น เอ เอ็ม ที เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ เนี่ยเป็นตารางที่หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือเราดูตารางนะคะ ตารางนี้แล้วก็อ่าน อ่าน อ่านตารางนี้เนาะว่า อ่า ตารางเนี้ยมันจะ ให้มาดูคร่าวๆว่าไวยากรณ์นี้อ่ะใช้ยังไง แล้วก็มีตัวอย่างการใช้แบบคร่าวๆ เราใช้ตารางไวยากรณ์นี้นะคะ ในการ เอ่อ ทดสอบว่าตัวเองอ่ะ อ่า จำ จำไวยากรณ์ที่ตัวเองอ่ะท่องมาได้หรือเปล่า ก็คือไวยากรณ์เนี้ยมันจะแบ่งออกเป็นสามช่องใช่ไหมคะทุกคน มันจะเป็นช่องของ ช่องแรกจะเป็นช่องของ อ่า ไวยากรณ์ ช่องที่สองเป็นช่องของความหมาย แล้วก็ช่องที่สามเป็นช่องของตัวอย่าง คือเราอ่ะก็จะปิดช่องของความหมายกับช่องของตัวอย่างไว้ แล้วก็อ่านแค่ไวยากรณ์ สมมุติอย่างไวยากรณ์ตัวแรก อ่า ใน ในบทเรียนเนี่ยมันคือไวยากรณ์ 입니다 입니까 อย่างเงี้ยค่ะ พอเรารู้ อ่า พอเราอ่านตารางนี้ว่ามันเป็น อ่า ไวยากรณ์ 입니다 입니까 เราก็คิดในหัวเลยค่ะว่าไวยากรณ์ 입니다 입니까 เนี่ยมันใช้ยังไง แล้วก็ตัวอย่างการใช้มันเป็นยังไง ก็ทำไปตั้งแต่ไวยากรณ์แรกจนถึงไวยากรณ์สุดท้าย ห้าสิบ บท ร้อยกว่าไวยากรณ์เนี่ยทุกคน ถ้าเราปิด ปิดช่องของความหมายกับตัวอย่างของมันได้ โดยที่เราอ่านแค่ไวยากรณ์แล้วนึกขึ้นมาได้ว่าไวยากรณ์นั้นมันใช้ยังไง แล้วก็ตัวอย่างการใช้มันคือยังไงอะ ถ้าเรา จำได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าเราค่อนข้างที่จะแม่นไวยากรณ์แล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เราแม่นไวยากรณ์แล้วอ่ะเราถึงจะไปเริ่มการอ่าท่องคำศัพท์ต่อไป เทคนิคการเรียนไวยากรณ์ของเรานะคะทุกคน เราเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ลืมเนาะ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคการอ่านสามรอบในการที่จะทำให้ตัวเองอะมั่นใจว่าเราอะจำไวยากรณ์ได้หมดแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่เล่าไปในตอนต้นคลิปเนาะว่ารอบแรกเนี่ยเราจะเป็นการอ่านในหนังสือ EPS แล้วก็ short note นะคะ รอบที่สองเนี่ยเราจะเป็นการอ่านใน short note นะคะ แล้วก็รอบที่สามเนี่ยเราจะเป็นการอ่านท่องตารางนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราทำสาม สามรอบเนี่ยได้แล้วอะยังไงก็คือเราเราจำแล้วล่ะทุกคน เราแสดงว่าเราแบบค่อนข้างที่จะจำจำได้ละ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มท่องคำศัพท์ต่อไป ในส่วนของ part ไวยากรณ์เนี่ยเราคิดว่าค่อนข้างยากนะคะ จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะยากที่สุดในการเรียนภาษาเกาหลีเลยก็ว่าได้เนาะ part ของไวยากรณ์นี้นะทุกคน ถ้าใครทำตามที่เราบอกไปแล้วอะอ่านหนังสือที่เราให้ไปแล้วเนี่ย แล้วไม่เข้าใจเนี่ย ยังไงเราก็แนะนำให้ทุกคนไปเรียนที่โรงเรียนจะดีกว่าเนาะ ถ้าพยายามด้วยตัวเองแล้วยังไม่เข้าใจใน part ใน part ในส่วนของไวยากรณ์นี้นะคะ เพราะว่ามันจริงๆมันยากจริงๆค่ะทุกคน การที่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราแบบเราไม่เก่งนะ คือภาษาไวยาภาษาเกาหลีเนี่ยไวยากรณ์มันยากเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย คือถ้าใครที่แบบอ่านเองแล้วไม่เข้าใจเนี่ยอย่าอย่านอยนะทุกคน อย่าเพิ่งไปนอยว่าเอ้ยเราเราไม่ฉลาดหรือเปล่าเราไม่เก่งหรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะการการอ่านไวยากรณ์อ่ะมันใช้ทั้งแบบความความรู้ใช้ทักษะความเข้าใจสูงมาก ถ้าเราอ่านไม่เข้าใจอ่ะก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นคนไม่เก่งเลย เราแค่อาจจะไม่ถนัดในการเรียนภาษาเท่านั้นเอง ก็อยากที่จะให้ทุกคนน่ะที่ไม่เข้าใจอ่ะให้ไปหาโรงเรียนเรียนเนาะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายก็ประมาณ ที่เห็นมาก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนใครที่สามารถอ่านด้วยตัวเองเข้าใจนะคะ เราจะมาต่อกันที่คลิปสอง เอ่อ คลิปที่สาม คลิปหน้านะคะ เป็นคลิปที่เราจะมาเอ่อบอกเทคนิคเกี่ยวกับการจำคำศัพท์ของเรานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเดี๋ยวกดติดตามไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะรีบมาลงให้ภายในสัปดาห์นี้แหละค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ